สวัสดีนะคะ สมาชิกทุกท่านแล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ต้องบอกว่าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ NEC มีหัวข้อดีๆ จะมาแนะนำค่ะ ก็คือเรื่องของ Presentation หรือการนำเสนอธุรกิจ 5 นาทีนั่นเองนะคะ นอกจากการนำเสนอธุรกิจ 30 วินาทีนะคะ ทุกๆ สัปดาห์เรารู้ว่าไม่เพียงพอใช่ไหมคะ เราจึงมี 5 นาทีนะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้แนะนำธุรกิจของเราให้กับสมาชิกทุกท่านได้ทราบว่าเราเป็นใครนะคะ และธุรกิจเราทำเกี่ยวกับอะไร แต่นะคะ การที่เราจะเตรียม present 5 นาทีนั้น สิ่งที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะคะ นั่นคือสิ่งแรกนะคะ สไลด์นั่นเองค่ะ สไลด์ควรมี 12 หน้านะคะ ซึ่งสไลด์ 12 หน้านี้เหตุผลนะคะ ก็เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องอยู่ในเวลา 5 นาทีที่กำหนดให้ แล้วก็อยู่ในหัวข้อนะคะที่ทาง ST นะคะได้แนะนำแล้วก็ให้แพลตฟอร์มเรามานะคะ ก็มีทั้งหมด 12 หน้า ห้ามเกินกว่านี้และน้อยกว่านี้นะคะ จะดีมากเลย อย่างที่ 2 ค่ะก็คือเรานะคะก็จะมีเนื้อหานะคะ เกี่ยวกับภาพรวมธุรกิจนะคะ แล้วก็ ในด้านของสินค้าและบริการของเราค่ะ ซึ่งสินค้าและบริการของเรานะคะพีทแนะนำว่าเรานะคะควรที่จะเลือก LCD ค่ะ LCD คืออะไรนะคะ ก็คือ least common denominator ค่ะ ก็คือส่วนที่เล็กที่สุดนะคะ ในสินค้าและบริการของเรา เรียกได้ว่าเป็นส่วนย่อยที่สุดนะคะ จนไม่สามารถย่อยได้อีกแล้ว คิดดูนะคะว่าการย่อยเนี่ยค่ะมีประโยชน์ยังไงนะคะเหมือนการย่อยอาหารเลยค่ะ เวลาเรากินข้าวไปนะคะคำโตๆเนี่ยค่ะ มันมีอะไรสารอาหารมากมายเลยนะคะ ที่มันจะไปหล่อเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกาย ดังนั้นส่วนที่เล็กที่สุดค่ะ จะมีคุณค่ามากๆนะคะ ยังไงฝากให้เพื่อนดู LCD ให้ดีๆด้วยนะคะ และอย่างที่ 3 ค่ะ ก็คือเรื่องของคำพูดเปิดบทสนทนานะคะ ซึ่งเป็นเหมือนการสอนนั่นเองนะคะ หรือว่าแนะนำเพื่อนๆให้พูดนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจของเรานะคะ ในภาษาของเพื่อนเองนะคะ และในสไลด์นี้ค่ะ ก็ไม่ควรที่จะเป็นรูปภาพนะคะ เพื่อดึงดูดความสนใจค่ะ ควรที่จะเป็นคำพูดเลยนะคะ และเน้นตัวหนาและตัวใหญ่ที่ keyword นั่นเองค่ะอันนี้เป็นแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นนะคะ ใน Presentation ยังมีอีกหลายอย่างมากมายเลยนะคะ เพราะการ Presentation ค่ะ เป็นสิ่งที่จะทำให้เรานะคะ ได้มีตัวตนนะคะ ได้แสดงตัวตนค่ะ เป็นการสร้าง visibility นะคะ หรือว่าการมีตัวตนนั่นเอง เมื่อเรามีตัวตนแล้วนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น เราก็จะมี credibility นะคะ เกิดความน่าเชื่อถือ เมื่อเกิดความน่าเชื่อถือ เราก็จะมี profitability ก็จะเกิดในด้านของการยอดขายในธุรกิจของเราเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นความสำคัญค่ะ ว่าการ Presentation นะคะ เกิดขึ้นนะคะ ใน 1 ปีเนี่ยเรามีประชุมเพียง 50 สัปดาห์เท่านั้น ดังนั้น สมาชิกนะคะ มีโอกาสพูดเฉลี่ยปีละ1ครั้งเท่านั้นเองค่ะ โอกาสทองจึงมี1ปีมีครั้งเดียวนะคะ อยากให้เพื่อนๆซ้อมซ้อมซ้อมและซ้อมให้อยู่ในเวลานั่นเองค่ะ และใครนะคะที่อยากจะเรียนรู้ในด้านของการ Presentation เป็นมืออาชีพนะคะ พีทมี training นะคะที่จะแนะนำเพื่อนในวันที่ 8 นะคะ ศุกร์ที่ 8 เมษายนนะคะ เวลาบ่ายโมงตรงถึง 5 โมงเย็นนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ พีทก็มีข้อความดีๆนะคะ จะมาทิ้งท้ายให้กับเพื่อนๆได้เรียนรับรู้กันนะคะ ก็คือ The beautiful thing about learning is nobody can take it away from you ค่ะ สิ่งที่พิเศษสุดสำหรับการเรียนรู้คือไม่มีใครสามารถเอามันไปจากคุณได้นั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้ NEC ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับขอ อ่า